นะ
อันเนี้ยคือทำมาจากน้ำปลาเลย
อ่า
จริงปะ
ใช่ เป็นไอติมรสชาติทิพรส
อุ้ยพี่คำใหญ่ด้วยอ่ะพี่กินคำใหญ่เลยอ่ะ
เศร้าเพลงมา
ลวน
ถ้าพี่ไม่รู้จักเมียพี่ก่อน มันคงเค็มมาก
รสชาติมันเป็นยังไง
ลองดิ ยังอยู่ในความทรงจำกูอยู่เลยเนี่ย
พูดไม่ชัดเลย
จริงกูกินไปเมื่อกี้ทุกอย่างยังจำได้หมดเลยว่าลองดิอ่ะลองลอง
เจ๊ลองเออ
บ๊อบบ๊อบมึงเชื่อกูสิที่รัก รสชาติเนี้ยติดปลายลิ้นมึงถึงพรุ่งนี้เลย
อ่ะรสต่อไปรสอะไร
เอาสำหรับน้ำส้มสายชูปะเกี่ยวพริกส้มไหมกูด้วย
น้ำส้มใส่
พี่ต้องโดนพริกส้ม
ว้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้ทิมอีกทีนึง
เฮ้ย
เฮ้ย
หลอกปะ
เฮ้ยนี่อร่อยนี่อร่อยนี่อร่อยแน่เลย
ว้าว
เฮ้ย
โอ้ย
อันนี้อร่อยจริง
เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้อยู่ทุกที่
ไม่แน่ใจเหรอ
กด กดถ้วยนะ
อ่า
มึงผิดคาดอสร
อันนี้ได้ทั้งวันจริง
เอาสรไปต่อได้หรือพอแค่นี้
ได้ อ่ะปลาปอบปุ้มปุ้ย
ปลา
เฮ้ย
เฮ้ย
กระป๋องอุ้ย
มีเนื้อด้วยอะ
เปิดมาไอ้
เอาปลามาด้วย อันนี้คือลำบากที่ต้องเอาปลามาวางตรงกลางนะ
ทำไมต้องใช้สมาธิขนาดนั้น
ไม่ค่อยต่างจากทาโร่เท่าไหร่
ใช่เหรอ
จริงไม่ต่างยังติดเผ็ดเหมือนปุ้มปุ้ยเขายังคงคอนเซปต์ไว้
นี้คือหอยลายปุ้มปุ้ยค่ะ
แต่ว่า
อ๋อ
ตอนนี้ในปากกูอะ
อ่า
วุ่นวายไปหมดระหว่าง
ศรีราชา
ไอ้เหี้ยนี่เอาไปทิ้งเลยได้ปะอันนี้คุณรู้เลยว่า
ซอสพริกเยอะดิเนี่ย
อันนี้รู้เลยเป็นยังไง
เฮ้ย
ไม่เป็นสีช็อกโกแลตอ่ะ
คือซอสพริกศรีราชาพาณิชย์บวกดาร์กช็อกโกแลต
อืม อืมอุ้ย
ดาร์กช็อกโกแลต
dark choc ผมเป็นอ่าราชา dark choc
อืม เป็นไง
โอ้
อ่าอ่า อร่อยแน่อันนี้อร่อย
ว้าว
อ่า ได้ไง
ไอ้ไงดีคืออะไร
เร็ว
เหมือนดินเหนียวป่ะเจ๊
เจ็บคอหมดเลยแย่อันนี้ เผาทิ้งเผาเผาเผา
รีวิว แล้ว
แต่มันทุกเม็ดนะครับ
มันจะได้สมไขมัน
รสวาซาบิค่ะพี่
เอาโดน
ขอโทษหนูบอกช้าไปหน่อย
โอ้ว้าว
ว้าว
อุ้ยไม่กินออกมาจากปากเลยทำไม
ว้าว
ว้าว
เออกินกินของแกจริงกินดม
โอเค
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 เป็นไงอะ
มียูเทิร์น
อร่อย
หน้าเธอเมื่อกี้มาเอื้อ
อร่อย
ทำไมหน้าพี่ดูแปลก
อร่อยเออ
เมื่อกี้กูตกใจวาซาบิเฉย
อ๋อ
ๆ
อุ้ยเจ๊โอ้โหคำใหญ่อะ
วิอะไรกบอะไร
อร่อยนะ
เอ้า
ๆต้องคิดนานขนาดนั้นเลยเหรอ
คือมันมีหลายรสชาติในนี้เว้ย คือโดนไอติมก่อนอะไม่ได้แย่
อืม
มันหอมอยู่แล้วเว้ยแต่พอมันเคี้ยวไปเรื่อย
ทำไมกูไม่รู้สึกว่ามันหลายรสชาติเลย
ในส่วนผสมเขาบอกว่ามีนมถั่วลิสงกลูเตน อาจมีกุ้งกั้งปูหอยและหมึก
โอ้โหคำใหญ่เลย
อึ้งไปเลย
กูดูส้มตำ
สุดเลยดีกว่า
อะดีสุดคืออันนี้เนาะ
อืม
อ่า
เฮลบอย แล้วแย่ที่สุดที่มึงไม่ควรที่จะทำมาหรือ
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้อง
ไม่ต้องชี้เหรอ
ท้าเลย นี่นี่ของบางอย่างควรจะอยู่ในที่ของเขาดีแล้วอย่าเอามาทำอะไรอย่างนี้
อันนี้